อยากมีอำนาจเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ อยากมีสิทธิเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ อยากมีอำนาจในการกำหนดทิศทางประเทศ มึงกำหนดทิศทางตัวมึงเองก่อน มึงเอาตัวเองให้รอดก่อน มึงปลดหนี้บัตรเครดิตให้ได้ก่อน ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย ที่สร้างหนี้มาต่างๆจนหนี้ครัวเรือนแม่งทะลุสิบหกล้านล้านไปแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไรอะก็เกิดจากมึงไปกู้ บริหารจัดการเงินไม่เป็น ทำให้มึงเป็นภาระประเทศอยู่ทุกวันนี้ไง มึงอยากจะมีอำนาจ เทียบเท่าพระมหากษัตริย์ มึงรู้ไหมว่าท่านไม่ได้มีอำนาจอย่างเดียว แต่อำนาจมันเกิดจากบารมี บารมีแปลว่าการทำความดีอย่างยิ่งยวด บารมีขั้นต้นคือการทำความดี คือการสละทำทุกอย่าง เพื่อประเทศชาติ ขั้นที่สองคืออุปบารมี คือทำจนกระทั่งเข้าเนื้อ เสียสละทรัพย์ต่างๆ เสียสละแม้กระทั่งถึงขั้นเสียสุขภาพ ขั้นต่อมาคือปรมัตถบารมี ทุ่มเทชีวิตแรงกายแรงใจ เพื่อทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ เอาเวลาที่ท่านควรจะมีเวลาที่สุขสบาย เสียสละเวลาตรงนั้น เอาไปทำโครงการงานวิจัยต่างๆ หรือแม้กระทั่งเสียสละพระราชวัง พื้นที่พระราชวัง หรืออาจประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นศูนย์วิจัย ไปเป็นสิ่งที่จะพัฒนาวางโครงสร้างรากฐานที่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของคนในประเทศ โดยที่ไม่เคยออกมาทำคอนเทนต์มาอวดผลงานพวกนักการเมืองบางกลุ่ม ที่ทั้งๆที่มึงก็ยังไม่มีผลงานหาอะไรเลย แต่ก็มาปากดีอยากจะมาแก้นู่นแก้นี่แก้นั่น มึงแก้ที่สันดานตัวเองก่อน แก้ที่วิธีคิดมึงก่อน มึงบอกว่ามึงเป็นเจ้าของบ้าน แล้วมึงเคยทำอะไรให้บ้านมึงหรือยัง มึงเคยทำคุณประโยชน์อะไรให้บ้านมึงตั้งแต่ตื่นนอนเนี่ย มึงบอกว่าอยากจะเจริญแบบประเทศนู้นประเทศนี้ แล้วมึงมีวินัยแบบคนในประเทศเขาไหม ประชาธิปไตยเนี่ยเคารพเสียงข้างมาก นี่คือจุดอ่อนไง ถ้าเสียงข้างมากแม่งเสือกโง่ วิธีคิด วิธีการเลือก มันก็จะเลือกแต่สิ่งโง่ๆ เลือกแต่คนว่าวๆล้มเหลว เข้ามาบริหารประเทศ บางคนบริษัทพ่อมันยังบริหารเจ๊งเลย แล้วจะมากำหนดทิศทางประเทศเหรอ อยากให้ประเทศไทยมีจุดยืนในเวทีโลกเหรอ มีจุดยืนไปตั้งกี่เรื่องแล้ว สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่ประเทศไทยถูกจัดอันดับ เรื่องพวกนี้มึงไม่รู้เหรอ อ๋อ มึงไม่เคยสนใจหาอะไรนอกจากผลประโยชน์ของตัวเอง ทิศทางของประเทศที่มึงอยากกำหนด มึงก็จะกำหนดภายใต้ผลประโยชน์ของตัวเอง เรียกร้องอยากจะเป็นเจ้าของบ้าน ไปเกทับว่าถ้าคนนู้นดีจริงทำไมแพ้เลือกตั้งก็คนโง่มันเยอะกว่าไง คนประสบความสำเร็จ คนคุณภาพ เขาไม่มานั่งเรียกร้องสิทธิหาเหวอะไรอย่างนี้หรอก มึงเรียกร้องสิทธิกันจนลืมหน้าที่ของตัวเอง อยากมีอำนาจเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ แต่ไม่เคยมีใครพูดถึงการที่อยากจะเสียสละ อยากจะทำคุณงามความดี ถ้ามึงอยากจะเทียบเท่าพระมหากษัตริย์มึงก็ต้องเสียสละให้เท่ากับท่านมึงก็ต้องให้ให้ได้เท่ากับท่านมึงก็ต้องทำคุณประโยชน์คุณงามความดีและสร้างสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศให้ได้มากเท่ากับท่าน มึงทำได้ไหมถ้ามึงยังทำไม่ได้มึงอย่าเพิ่งมาเรียกร้องที่จะมีอะไรที่เท่าเทียมกับท่านไอ้พวกมักง่ายประเทศไทยแม่งต่อให้มีเรือเหาะรถเหาะส่งดาวเทียมไปเป็นร้อยลูกถ้าคนยังมีวิธีคิดที่มันล้าหลังบ้ากับเรื่องระบบการปกครองทั้งที่ประเทศไทยแม่งให้เสรีภาพทุกอย่าง แล้วมันจะเจริญยังไง คนพม่าแม่งเข้ามาในประเทศไทยมันทำงานไม่มีสวัสดิการ ทำงานเก็บตังค์จนกำเงินสดไปออกรถยนต์ กำเงินสดไปซื้อคอนโดคนเขมรส่งเงินกลับไปที่บ้านเลี้ยงดูครอบครัวอย่างสุขสบายคนลาวก็เช่นเดียวกัน คนจีนหอบเสื่อผืนหมอนใบเข้ามาอดมื้อกินมื้อหาเช้ากินค่ำทำมาค้าขายจนกลายเป็นเจ้าสัวเยอะแยะไปหมดคนไทยสบายเกินไป รอของแดกแจกของฟรีเรียกร้องสวัสดิการขั้นต่ำ อยากได้สิทธิเท่าเทียมกันศักยภาพมันยังไม่เท่ากันเลยความฉลาดก็ไม่เท่ากันความพยายามก็ไม่เท่ากันตรรกะของการที่ให้มึงไปพัฒนาตัวเองให้มึงไปขยันให้มึงไปอดทน ให้มึงมีเป็นคนที่มีวินัยมันผิดกูก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วคนที่มีวินัยไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนแต่คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแต่มีวินัยทุกคนคนที่อดทนไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนแต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนแล้วแต่ มีความอดทนคนที่พยายามไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน แต่คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีความพยายามคนที่ขยันไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคนแต่คนที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีความขยันไม่มีใครรวยจากสวัสดิการภาครัฐ ไม่มีใครรวยจากคำว่าสิทธิเท่าเทียมกันอยากเป็นเจ้าของประเทศ โดยการอ้างว่าจ่ายภาษีคิดว่ามึงจ่ายภาษีมากนักหรือไงถ้าวัดกันเรื่องยอดของการจ่ายภาษีเนี่ยมั่นใจไหมว่ามึงจะชนะสถาบันพระมหากษัตริย์มึงมั่นใจไหมว่ามึงจะชนะคนที่จงรักภักดี มึงเอามารวมกันเลยแล้ววัดดูไหมว่าฝั่งไหนจ่ายภาษีเยอะกว่ามึงกล้าวัดไหมมึงอย่ามาปากดี เอาเวลาไปดูความเปลี่ยนแปลงและหาโอกาสจากตรงนั้นดีกว่าประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายมีโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเยอะแยะมากมายกลับไปดูคลิปเก่ากูได้กูอธิบายให้หมดแล้วพวกมึงบ้าอะไรกันอยู่ ควายจริงๆอยากจะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางแต่ตัวเองยังโง่อยู่ก็เรียกร้องต่อไป